ล้วงไปเลยไม่อั้นนะ นะครับแล้วใครที่มีเสื้อ เลขอะไรที่พี่อยากได้พี่ซื้อเลย จริงถูกแน่นอน สี่พันสองคิดดูแล้วกันเออ
ให้เด็กก่อนนะครับผม คุณลูกพอออกไปแล้ว
อ่าค่อยๆทยอยไปนะใส่เพิ่มหนึ่งร้อยบาทเพิ่มเป็นแปดองค์ ใครเกิดวันที่สิบให้ไปเลยแปดองค์ หนึ่งพันบาท ล้วงไปเลยไม่อั้น ล้วงไปเลยไม่อั้นนะ นะครับแล้วใครที่มีเสื้อนะฮะเสื้อปู่กับย่าที่ใส่เสื้ออยู่นะไปเข้าชมสวนน้ำได้ฟรีนะ เข้าชมได้ฟรีได้เลยนะข้างในนะ แต่ชุดว่ายน้ำท่านต้องเสียตังค์นะ หรือก็มายืมพี่ใหญ่ก่อนก็ได้พี่ใหญ่มี
ให้เด็กก่อนเด็กมันความอดทนน้อย
ถ้าไม่มีก็มาเอากับเจ๊อุ๋ยก็ได้เจ๊อุ๋ยพิพาทเนี่ยมีชุดว่ายน้ำมานะถ้าไม่มีก็มาเอาที่นี่ อ่าเหลือกี่องค์ตรงนี้เหลือกี่องค์เหลือสององค์ใช่ไหม
นี่นะคะงานแจกพระพี่ใหญ่ชินบัญชร
สามองค์อ่าเหลือสามองค์นี้เมื่อกี้ดูผิด
ตอนนี้คนมาคับคั่งครับ
อ่าเหลือสามองค์สุดท้ายแล้วทำองค์กระปู่ไปเลย มาด้วยใจเหมือนกันโหราก็ทำด้วยใจเลยเนี่ย จริง เดี๋ยวเสร็จพิธีการนะฝนฟ้าเตรียมตัวแล้วเชื่อผมเถอะ คนกลับหมดนั่นแหละถึงจะตก หนึ่งพันบาทควักให้เต็มที่ อยู่วิ่งเฝ้านะลูกนะ
ใครมีผู้ปกครองที่มีเด็กเอาออกมาเลยนะใครมีผู้ปกครองมีเด็กออกมาก่อนนะซ้ายขวา
อ้าวใครมีเด็ก ใครมีเด็กมาก่อนเลย อุ้มมาก่อนเลยเด็กน้อย
พ่อพ่อพ่อไปแล้ว เอาพ่อเอาแปดองค์มี
เอาแปดองค์แปดองค์
โอเค ปีหน้าเจอกันใหม่นะครับ
ปีหน้านะครับคอยฟังนะฮะว่าเราจะ ระบุวันไหนยังไงนะพิธีการบวงสรวงแล้วก็แจกพระเช่นเดิม นะครับ เพิ่งมาเหรอครับถ้าเพิ่งมาเชิญครับเพิ่งมาฮะ ผมจำจำหน้าได้นะใครมาก่อนมาหลังแล้วมาเพิ่งมายังไงนะเข้าไปต่อต่อคิวนะต่อคิว สวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ อ้าวมาเอาไปเลยเอาไปเลยให้เลย ให้เลย หนึ่งร้อยบาทเพิ่มให้อีกสามองค์ อ้าววันที่สิบเอาไปเลยแปดองค์อ่า ขาดที่สามอ้าวนี่เอาไปเกิดมา เอาไปเกิดมา บาสข้างหลังนะลูก อ้าวพ่อตีพ่อตีดู นะมาหาพ่อตีเสื้อขาวๆหล่อๆนะตรงนี้เลย นะฮะได้ทุกท่านนะฮะได้ทุกท่านบอกเลยไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าได้ทุกท่านจริงๆนะครับ คิวยาว เอาควักหนึ่งร้อยบาทอ้าวอยากได้แปดองค์ควักตังรอไว้เลยจะได้ไม่เสียเวลา ควักตังรอไว้เลย แล้วทยอยออกโอ้วันนี้คนเยอะมากเลยพี่ใหญ่ อาจารย์ใหญ่เยอะมากๆ โชคดีนะครับเดินทางปลอดภัยและรอดูปีหน้านะครับว่าเราจะกำหนดวันไหน อย่าเพิ่งดันกันนะ นะระวังระวังชนอาจารย์ใหญ่ด้วย อ้าวหนึ่งร้อยบาทเพิ่มพระไปให้ด้วยนะบาสเอ้ย อ่าค่อยๆเดินครับคุณป้า ได้ทุกคน นะอาจารย์ใหญ่บอกพระมีเป็นล้าน อ่าได้ทุกท่าน แจกยังเด็กนะฮะ อ่าค่อยๆทยอยเดินออกนะครับค่อยๆออกไป นะหนึ่งพันบาท คว้าไปในหลังได้เลย กำใหญ่แค่ไหนท่านล้วงไปเลย นะฮะ ไม่รู้ด้านหน้าด้านหน้าโต๊ะ เหลือกี่องค์ สององค์ อ่าค่อยๆทยอยออกนะค่อยๆออกกันนะครับ ที่รับแล้วค่อยๆทยอยเดินออกไปนะครับ นะครับออกเดินออกไปได้เลยนะครับ วันนี้คนเยอะมากๆนะครับ เกินคาดมากเลย ถือดีๆนะค่อยๆเดินออกครับ ทยอยออกเลย ใครมีเงินอยู่ในมือถือยื่นไว้นะแล้วก็เตรียมเตรียมใส่ตู้ไว้นะ ไม่ต้องเพิ่มตังค์นะเกิดวันที่สิบที่เอาไปแปดองค์เลยไม่ต้องไปเพิ่มตังค์อะไร ผมอยากให้แค่คนที่ว่าอยากทำบุญด้วยเพิ่มร้อยหนึ่งนะให้ถวายปู่กับย่าไปสร้างโดมให้ท่านไป นะครับ อ้าวได้เลยครับได้เลยได้เลย เฉพาะวันนี้วันนี้วันที่สิบนะครับวันที่สิบกันยา สิบเอ็ดไม่ได้ครับสิบเอ็ดไม่ได้ครับผิดครับผิดกฎครับ สิบกันยานะฮะรับเบิ้ลไปเลยเป็นแปดองค์นะ อะไรนะฮะ สิบธันวาก็ได้ขอให้เป็นวันที่สิบ แต่วันนี้เป็นวันดีวันที่สิบกันยา นะใครเกิดวันที่สิบเอาบัตรประชาชนมาได้เดี๋ยวเพิ่มให้ นะครับแล้วท่านทำบุญอีกหนึ่งร้อยจากแปดองค์ก็เป็นสิบเอ็ดองค์ เออ
แถวยาวเลยครับ
นะครับ
แถวยาวเลยครับ
ใครจะกำอยู่ตรงข้อตีเสื้อขาวเลยนะ
เออมามาหนึ่งพันบาทเดินเข้ามาเลย อ้าวนี่ให้สิทธิ์ลัดคิวไง เออนี่แหละเสมอภาคตรงไหนวะเนี่ยเออ เอาให้วันเดียวอ่ะเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาหนึ่งพันซื้อทางด่วนเร็วหนึ่งพันซื้อทางด่วนได้ หนึ่งพันซื้อทางด่วนได้ หยิบไปเลยกำใหญ่ๆอะอยากเห็นมากเลยว่าคนหยิบจะเยอะได้เยอะขนาดไหน เออ คนไหนมือเล็กๆก็จ้างคนข้างๆหยิบก็ได้มือใหญ่ๆล้วงไปเลย เอาล้วงโชว์หน่อยแล้วหนึ่งพันบาทเมื่อกี้เนี่ย ดูที่จะได้ได้กี่องค์อยากรู้จังเลย เอาไปหาพ่อตีคนเดียวนะหนึ่งพันบาทไปหาพ่อตีนะ มาหาพ่อตีเลยพ่อตียืนอยู่นะ เอาหนึ่งพันบาทล้วงเลย
ใจเย็นครับไม่ต้องรีบดันนะไม่ต้องกลัวว่าพระผมจะหมด
ไม่ต้องกลัวนะฮะพระพออยู่แล้ว นะครับถ้าเกิดว่าพระหมดผมจะให้เอาพระที่คอพี่ใหญ่ นะครับผมบอกเลยถ้าพระหมดผมจะเอาพระที่คอพี่ใหญ่นี่แหละแจก นะฮะใครเห็นพี่ใหญ่ใส่ตอนนี้ มองเล็งๆไว้แล้วกัน ถ้าในถังหมดเมื่อไหร่เอาที่คอพี่ใหญ่ไปเลย นะครับ รับประกันว่าไม่หมดนะ บอกเลย นี่ฮะนักล่าใบประกาศนะครับรางวัลที่หนึ่งอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรนี่ประกวดพระนะฮะไม่ว่าจะเป็น หุ่นขี้ผึ้ง นครปฐมนะฮะไปรษณีย์ไทยก็ดี มอเกษตรก็ดีสโมสรตำรวจก็ดี และหลายที่นะครับแฟชั่นไอแลนด์ก็ดีและหลายที่อาจารย์ใหญ่ไปกวาดรางวัลมาหมดแล้ว สิบสองไม่ได้จริงๆพี่ พี่จะต่อผมเลยนะ ฮะสิบสองไม่ได้จริงๆนะครับขนาดเอสิบเอ็ดผมยังไม่ให้เลยนะฮะ
สบายเลยหกลังไม่ต้อง
นะยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่
แถวยังยาวอยู่
ปีหน้าจะจัดสิบสองหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อนแล้วถามอาจารย์ใหญ่เขา request มา ไปนั่งก่อนจะเป็นลม ไปตอนเจ็ดสิบแล้วไปนั่งก่อนนะวันนึงวันเกิดก็ไม่รู้ด้วยสองสี่เก้ากว่านะไปนั่งก่อนนะจะเป็นลม อ่าค่อยๆออกไปนะทยอยออกไปนะครับ เอาหนึ่งพันบาทหาพ่อตีเลย เอาเดินมาเลยล้วงให้ดูหน่อยเถอะโหราอยากเห็นมากเลยว่าล้วงได้เท่าไหร่ กำไหนไหนชูหน่อยสิ <laughs> โอ้ ผมว่าไม่ต่ำกว่าสามสิบองค์ ไม่ต่ำกว่าสามสิบองค์ คุณไปเปิดเพจพระขายนี่องค์ละห้าพันเนี่ยผมว่าคุณได้แล้วเนี่ย จริง นะครับเมื่อกี้คนที่ล้วงไปใส่เสื้อไปแล้วใช่ไหมพี่
ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกลัว
ได้กี่องค์บอกด้วยได้กี่องค์บอกด้วยอยากรู้โอ้โห มีสามสิบขึ้น
หนึ่งร้อยแปดองค์รับไปเลย มีบัตรแปดองค์ถูกไหม
มีบัตรแปดองค์นะเอาหนึ่งพันบาทหาพ่อตี พ่อตียกมือให้เห็นหน่อยเร็วนั่นๆเห็นไหมยูชูมืออยู่เนี่ย
ขอบคุณมากนะปีหน้าเจอกันใครจะกำกำพ่อตีได้เลยนะกำเฉพาะพระนะพ่อตีไม่ต้องกำ
เออ เออถ้าเกิดพระหมดเอาเอาที่คอพ่อตีไปเลยนะฮะ อนุมัติแล้วนะหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมข้างบนก็มีนะฮะศูนย์พระเครื่องพระสมเด็จอาจารย์ใหญ่
กำนะไอ้กำละพันเนี่ย จะได้เยอะ
เอาอยากได้เยอะล้วงเลยล้วงโชว์หน่อยผมอยากรู้เลยคนนี้เท่าไหร่เมื่อกี้สามสิบกว่าองค์อะ เอาชูหน่อยเร็วอย่าล่วงนะคนข้างๆเก็บนะนั่นน่ะ
มันปิ้นมันปิ้น เดินทางปลอดภัย
โอ้หอบใส่เสื้อเลยนะคุณอาเดินทางปลอดภัยนะครับ เดินขึ้นไปเยี่ยมชมนะฮะด้านบนศูนย์พระเครื่องยังมีให้บูชาอีกนะฮะ มีกล่องสุ่มด้วย สองพัน บาท ผู้ใหญ่ใส่องค์เท่าไหร่ไว้
ค่าไม่ได้แล้ว
กล่องสุ่มผมบอกเลยประเมินค่าไม่ได้นะ สองพัน บาทคุณไปลุ้นเอาเลยนะ เออ ถ้าเจอเกศบัวตูมนะพิมพ์ใหญ่เกศบัวตูมฐานแซมส่งมาให้ผมผมซื้อสองหมื่น เออด้านบนนะ ด้านบนกล่องสุ่มนะ พิมพ์ใหญ่ฐานแซมเกศบัวตูมนะ ผมซื้อสองหมื่น โหราซื้อเองเนี่ย กล่องสุ่มนะ กล่องสุ่มเท่าไหร่พี่ใหญ่
สองพัน
กล่องสุ่มสองพันโอ้โหถูกมากนี่กูจะซื้อสองหมื่น เออเอาสิ
สักสองร้อย
เอาลองดูนะฮะแล้วแต่โชคนะแล้วแต่โชค ไม่รู้ล่ะไม่รู้ว่าเจอฐานแซมเกตบัวตูมผมซื้อสองหมื่นเลย ต้องเป็นกล่องสุ่มนะต้องเป็นกล่องสุ่มด้านบนนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
นะครับหลายๆท่านเดี๋ยวรอ รอฟังทางเพจ Facebook นะครับว่าเราจะมีกิจกรรมอีกวันไหน นะครับเราจะมีกิจกรรมอีกวันไหน จะเริ่มวันไหนยังไงนะครับปีหน้านะครับ ก็เร็วๆนี้แล้วล่ะเดี๋ยวก็เข้ามกราแล้วธันวานะครับพฤศจิกาธันวามกราแล้วเราจะดูวันนี้กำหนดการนะฮะ เอาใครที่จะเที่ยวชมสวนน้ำไปเที่ยวได้เลยนะ ด้านในนะครับเดินเข้าไปเลยมีร้านค้า มีร้านอาหารเครื่องดื่มนะฮะอยู่ด้านใน นะครับ
อาจารย์ ผมว่าผมใส่ร้อยหนึ่งแล้วผมขอจักรพันธ์ได้ไหมอาจารย์ นี่อย่างนี้
อ้าวได้เลยผมให้ พี่ไปกำมาเลย ไปกำมาเลยไปกำมาเลยหนึ่งพันบาทผมให้เลยไปเถอะ ครับ มีใครมาจากปัตตานีบ้างไหม เออ หาเกมให้เล่นอีกแล้ว ใครมาจากใต้บ้างมาจากปัตตานีมารับพระเลย มารับเพิ่มไปอีกสามองค์ มีเปล่า ปัตตานีนะยกมือเลย สามชายแดนภาคใต้ มีใช่ไหมพี่เอาไปเพิ่มไปอีกสามองค์ไปหาพ่อตีเลย เรามีเกมให้เล่นตลอดผมบอกแล้วไง เอฟ ซี มาจากปัตตานีพี่ใหญ่ อ่าสุดยอด สุดยอดเอามีใครไกลกว่าปัตตานีไหม อ่า อ่าไปเลย ใครอยู่เชียงรายไหม เออถ้ามีเชียงรายทางสูงทางเหนือบ้าง ไปอุดรยังไม่ไกลเท่าไหร่พี่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะ เออว่าจากอุดรก็ไกลนะครับหลายๆท่าน นะเห็นใจทุกท่านเลย นะทั่วฟ้าเมืองไทย อาถ่ายรูปอาจารย์ใหญ่หน่อยจ้า ตะพระหมดในลังนะฮะว่าเอาที่คอพี่ใหญ่นะฮะ ที่คออาจารย์ใหญ่ชินบัญชรนะมาสอยไปได้เลย แกะได้เลยนะครับ
ทางนี้ค่ะ เปลี่ยนมาทางนี้ค่ะ
ขอให้บอกเถอะ ใครจะร่วมหนึ่งพัน
อ่ะ
อ่ามา
ใครจะร่วมหนึ่งพัน
เชิญค่ะ
มีกิจกรรมให้เล่นตลอดนะครับ มีกิจกรรมให้เล่นตลอด
ไปเอาเลยกำมือเดียวนะแค่กำมือแหละ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
กำมือใหญ่ๆเลยเอา ดูสิ
กำมือใครจะ
อย่าให้ล่วงนะผมบอกว่าข้างๆนะ
ใครจะกำนะครับหนึ่งพันบาท
อ่าหนึ่งพันบาทแล้วหนึ่งพันบาทกำไปเลย
เร็วๆหมดหมดนาทีได้หมด
หมดนาทีนี้นะเดี๋ยวหมดชุดนี้แต่คนที่จะเข้าสวนน้ำนะฮะบอกเลยตรงนี้มีจุดจำหน่ายเสื้อ
โอ้มันไม่ได้บิน
จุดจำหน่ายเสื้อนะครับ
องค์นึง
อ่า
อันนี้เขาบอกว่าบิน
สามตัวหนึ่งพันบาทใช่ไหมพี่ใหญ่ สามตัวหนึ่งพันบาทนะฮะเสื้อนะครับเป็นเสื้อปู่ โลโก้ปู่ปู่ย่าองค์ดำคำแสนสิริจันทรา นะครับใครมีเสื้อแล้วก็เยี่ยมชมสวนน้ำได้วันนี้ห้าสิบบาททุกท่านเลย นะครับจากที่เก็บร้อยหนึ่งเอาไปห้าสิบบาทพอวันนี้ผมให้ห้าสิบบาทเข้าได้เลย ทุกท่านเลยเด็กน้อยสูงไม่เกินตามเกณฑ์เข้าฟรี ไปเล่นน้ำได้เลยนะครับ
โอเคค่ะ
สำหรับวันนี้
อันนี้มันหัก
ใครจะล้วงนะครับ หนึ่งพัน บาท เอ้านาทีนี้ให้ห้าร้อยมาเร็ว
เอาห้าร้อยมาเร็วเอาพอตี
เร็วเร็วนับหนึ่งถึงยี่สิบ
เอานับหนึ่งถึงยี่สิบเอาพอตีบอกให้ห้าร้อยมาให้ล้วงทีเดียวนะห้ามกำเยอะนะ เอา คุย เอา
เท่าไหร่แล้วกี่นาที
หนึ่งเอาหนึ่งแล้ว กำใหญ่ๆเลยห้าร้อยไปเลยไม่ต้องใหญ่นะเอาเล็กๆพอไว้คนอื่นเขาบ้าง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้าร้อยนะครับห้าร้อยแล้วก็ควักแล้วรีบออกเลยนะฮะอย่าให้ใครเห็นนะอย่าให้ผู้ใหญ่เห็นนะเออเดี๋ยวผู้ใหญ่เห็น เจ็ด แปด เอาเร็วๆจะถึงนะครับ เก้า สิบห้า อ๋อเดี๋ยวผมนับโอ้โหให้ผมนับเหรอเนี่ย โอ้โหถุงนี้ห้าร้อย พี่กลับอุดรได้แล้วสบายแล้วเนี่ย เอ้าสิบ สิบแล้วเร็วไม่เอาแล้วสิบหก สิบเจ็ด กลับเล็กนะเอาไปเลยครับผมสิบเจ็ดแล้ว ออกทางนี้เลยพ่อตีเสื้อแดงเทปด่วนเลยไปหาพ่อตีนะเสื้อขาว เอ้าไปเลยพี่ไปเลยไปตรงนั้นเลยเสื้อขาวเลย
เข้าแถวก่อนครับ
รอรอ
เอาเข้าแถวก่อนนะคะเข้าแถวก่อนนะคะ
อันนี้มีลำต่อไหม
ตอนห้าร้อย ตอนห้าร้อย
มีลำไหม
แถวก็แถวก็แถว
ไหนใครบอกผมวันนี้ลำเยอะมาก
รับเลยครับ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 ตอนตังค์ให้อย่างเดียว
จบเท่าไหร่ครับ ห้าร้อยใช่ไหมห้าร้อยไปหาพ่อตีเลยพ่อตีสิบแปดผมนับสิบแปดแล้วผมนับถึงยี่สิบเมื่อไหร่ให้ยุตินะ
ให้พี่เขาจับหน่อย
ห้าร้อยไปเลย พี่พ่อตีทางนี้ด้วยไปผมนับถึงยี่สิบเมื่อไหร่หยุดเลยนะ
อ่ะอ่ะพี่เต้
ไปเลยครับไปหาพ่อตีเสื้อขาวนะ
พี่เต้พี่จับก่อนเพราะว่าเดินไม่ไหว
เสื้อขาว
จับตรงนู้นเลยไม่เป็นไร
โอเค
ดูอย่างเดียวพอแค่นั้น
รู้เรื่องครับ ครับ
ครับตอนนี้ก็ นับถึงสิบแปดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอคุยธุระแป๊บนึงผมให้เวลาคุณจ่ายเงินแล้วก็รับพระออกนะฮะ
ให้ไอ้หนุ่มดูเลยกำ
ส่วนที่จะเข้าสวนน้ำเข้าไปเลยนะฮะด้านใน ไปเล่นน้ำได้เลยห้าสิบบาทนะครับใครมีเสื้อทีมก็เข้าฟรีไปเลยชุดว่ายน้ำไม่มีไปหาอุ๋ยดีภาคนะฮะเขามีชุดว่ายน้ำส่วนตัวมา ไปเอาชุดได้เลยชุดว่ายน้ำมีชุดฟรีอยู่นะครับ
เดี๋ยวนะคะ
เอาห้าร้อยผมนับสิบเก้า ผมจะปิดแล้วนะ
เดี๋ยวนะเพิ่มแป๊บนึง
ไม่แป๊บแล้ว
เดี๋ยว
ไม่อย่ามาแป๊บไม่เอา
เอาอย่างเงี้ย
เรากติกาคือกติกา
สุดคนที่ถือ
เอาคนถือแบงค์ห้าร้อยเข้ามาเข้ามา
ไม่ไม่ชูชูแถวแล้วในคนสุดท้าย
เอาเอาคนสุดท้ายอ่า เอามามามาชูไว้ชูไว้
ไปล็อก ไปล็อกไปล็อกไว้คนสุดท้ายหลังคนที่ชูมือไว้
ผมจะนับสิบเก้าแล้วนะสิบเก้าขึ้นเลยนะ
ไปล็อกก่อนเลยคนที่ชูมือแบงค์ห้าร้อย
โปรโมชั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ เสื้อขาวเสื้อขาว
ให้วันเดียวนะครับ
เสื้อขาวคนเดียว
เฮีย ผมให้วันเดียวเพราะว่าวันนี้สนุกสนานกันแล้วก็
ยืนยืนล็อกไว้ตรงนั้นไม่ได้ละหมดสิทธิ์แล้วนับหนึ่งพันต่อ
อยากให้อยากให้ผมสงสารทุกคนที่เข้ามา ทุกคนมาไกล นะ มีค่าน้ำมันรถอะไรมาเห็นใจทุกคนอยากให้ได้กลับบ้าน
เปลี่ยนได้ไหมสักองค์ได้ไหม ผมจะให้ลูกสาว
เอาได้ได้ได้
อันนี้แต่สมเด็จเลยเนี่ย
เอาเปลี่ยนน่ะได้อยู่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเป็นทีนี่
นี่นี่นี่
คุณผู้หญิงนะ
ใช่ใช่ใช่
มาเข้ามาเร็วเร็ว
ใช่ห้าร้อย
คอยติดตามในเพจ เอฟ ซี ใหญ่ ชินบัญชรนะครับว่าเราจะมีกิจกรรมอย่างนี้ วิธีบวงสรวงดีๆแบบนี้ขอพรดีๆแบบนี้เมื่อไหร่ เร็วๆนี้นะครับไม่นานหรอกครับของปีหน้า นะครับเราก็จะมีวิธีการบวงสรวงไอ้หนู
สุดยอดสุดยอด
พระเหลือกี่องค์ลูก
คนแจกสุดยอดเลยคนแจกนี่
เดี๋ยวช่วยขายอีกเร็ว
ใจบุญจริง
อ้าว อยู่ที่มือผมเหลือสององค์นะ สามพันบาทพิมพ์พิเศษ ตรงนี้พี่ใหญ่ไปไหนวะเนี่ย
ๆเนี่ยมี
อ้าวพี่ใหญ่ อันนี้เหลืออยู่กับผมสององค์นะสามพันบาท มารับกับมืออาจารย์ใหญ่ไปเลย ทีมนี้ ในศูนย์พระขายอยู่สองหมื่น
กระเป๋าก่อน
เอาแค่อันนี้ทีมปฐมฤกษ์นะ ปฐมฤกษ์ นะฮะเปิดเนตรพร้อมพระปู่พระย่า นะครับเหลืออยู่สององค์นะตอนนี้มีสององค์สามพันบาทมาไป พี่อำนาจไปไหนวะเออพี่เมธาพี่โยธินเมื่อกี้นะมาปิดไปซะ ผมจะปิดขาดนะ มาปิดไปพี่ผมเหลือสุดท้ายแล้ว
ไม่มีแม่
อันนี้อันนี้พี่ พี่สัน ปิดแล้วสององค์
อันนั้นพระพระเบญจา
เมื่อกี้ช้าไปแล้วนะ พี่สันมาแล้วพี่สันปิดให้แล้ว อ้าวเรียบร้อยพี่ใหญ่มอบหน่อย ใจเทพ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเขาจะปิดพระพิเศษให้นี่ อ่า นะครับตอนนี้ก็ วิธีการมอบเป็นทางการนะครับก็ พี่สันนะครับสององค์สุดท้ายหนูลูกมาเก็บ ปัจจัยไป อ่าไปเลยเดี๋ยวกล่องจะได้เก็บเคลียร์
ทีละกำก่อน
หกพันเคลียร์ไปเลยจบไปแล้วนะครับตอนนี้ อ้าวห้าร้อยเมื่อกี้ผมนับถึงเท่าไหร่แล้วพ่อตี
จบแล้วคนสุดท้าย
เอาผมยังไม่ได้นับเลยยี่สิบอ่ะ
ยี่สิบครบแล้วอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอามาอีกคนนึงมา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  มาแบงค์พันมาแบงค์พันมาผมนับสิบเก้าขึ้น
เอาสิบเก้าขึ้น
เอาสิบเก้าขึ้นพ่อตีให้ไป
มาครับใครใครล้วงมา
เอาไปเลยล้วงมาเลย
ถอนห้าร้อย
พ่อตีให้เขาหอบใส่เสื้อเลยมันจะเป็นกำเดียวแล้วใส่เสื้อไปเดี๋ยวจะร่วง อย่าไปซัดยัดใส่เสื้อในอะไรไม่เอาลูกเดี๋ยวร่วงทำอย่างเมื่อกี้ไม่ได้นะไม่ดีไม่งาม เออ
นี่ไงให้กำลังให้กำอยู่โอเค
ใส่เสื้อเอาเสื้อโกยใส่อย่าไปใส่อย่าไปใส่เออเสื้อในไม่ดี
ต้องไหมผมพูดถูกไหมอ่ากำใครกำมัน
เออ
มันหนีกำใครไม่พ้น
อ้าว หนึ่งร้อยบาทเพิ่มมาอีกสามองค์ใส่เลย
เดี๋ยวนาทีหมดนะคนอื่นไม่มีสิทธิ์นะ
ผมนับถึงเท่าไหร่แล้ววะพ่อตี
เก้าหนึ่งจุดหนึ่ง
เอาเดี๋ยวผมลืม
พี่พี่นับจะงงเลยคนไม่ได้นับจะงงไหม
อ้าวเหลือกี่กี่ท่านด้านหลังมีอีกไหมแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันเอามาใส่เลยอ้าวยกมืออย่ามียังเอาผมยังไม่นับผมจะรอคนนี้แหละ
โอ๊ยไม่ได้เหรอเยอะไป
นับไปห้าองค์ลูก
ค่ะ ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะ
อ่ามาห้าองค์ให้พี่แสดง
ขอให้รวยให้รวย
สองร้อยไปโอเคเพิ่มไป แบงค์ห้าร้อยไปหาเสื้อขาวเลยไปหาเสื้อขาวเลยรอๆนะ นั่นแหละ
นะคะ
อ่าไปหาพี่จอนดีแลนเลยนะพี่จอนดีแลนนะพอตีเทพบันเทิงหรือพี่จอนดีแลนรอเขางามๆเลขประทัดไหนเอามาดูสิ อยู่ไหน
ยังไงยังไงดูดูได้ไง
เร็วเดี๋ยวถูกหวยจะได้มาไหว้ปู่กับย่ากันอีกไปเอาเลขประทัดมา
ยังไง
เดี๋ยวเอาเลขประทัดมาโชว์หน่อย
ไม่ใช่ไหมย่างเข้าไปใน
เอา
ให้ไปก่อนให้ไปก่อนแล้วค่อยมาแลก
เอาเลขประทัดมาวางอยู่ตรงหน้าสถานทูปอ่ะ เอาเอามานี่เลย
ห่างเลยครับห่างเลยครับห่างเลยห่างเลย
เชิญครับเชิญครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย
กำทีละกำนะครับผม
อ่ายกมานี่เลยเดี๋ยวผมประกาศให้คุณนุชถือมาเลย
หนึ่ง ต้องต้องไป สอง
เอฟ ซี นะครับเอาผู้ใหญ่ถือไว้อ้าวนี่มาดูเลขประทัดกันก่อนมีโชคมีลาภยังไงแล้วก็กลับมาทำบุญกันที่นี่บวงสรวงกันนะ นะฮะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามสี่ สองหนึ่งห้ากับแปดเก้าแปดหกแปดเก้าแปดหกนะ นะครับ
โอ้ตอนนี้ก็ ใกล้จะหมดแล้ว แต่ก่อนหน้านี้คนเยอะมาก
เอาเอ็มคาราบาวหรือไม่เออ
อ้าวผมนับถึงเท่าไหร่แล้วพ่อตี สิบเก้าครึ่งอ้าว
ขอบคุณครับ นี่
มีใครอีกไหมเนี่ยผมจะปิดแล้วนะ
มีผู้ใจดีให้คาราบาวแดงด้วยครับ
คาราบาวแดงเอาเอามาให้เพื่อนโมยหน่อยมาได้เลย
โอ้ ขอบคุณครับให้ร่ำให้รวยนะครับ
อ้าวตอนนั้นแบงค์อะไร
เอาแรกพัน
แบงค์ร้อยยังอยู่นะอ้าวยังอยู่ห้าร้อยห้าร้อยอ่ะห้าร้อยเอาผมรอเสื้อแดงอีกคนหนึ่งพ่อตี เสื้อแดงเสื้อแดงเอาหนูไอ้คนหนึ่งมาไปหาเสื้อขาวกินคาราบาวเลย
ใช่เลยครับ
ไปพี่จอนดีแลนไปหาพี่จอนดีแลนเลย พี่จอนดีแลนเอาให้หน่อยนะ
โอ้
ห้าร้อยบาทไปกำเลย
ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดนะครับ
ถ้าหมดในลังหมดไปเอาที่คอพี่ใหญ่นะผมบอกเลย
คนมาประมาณเป็น
งานนี้ต้องได้กลับบ้านทุกคน
ห้าร้อยหกร้อยครับ
ด้านบนนะครับศูนย์พระนะฮะยังมีให้บูชานะเบญจภาคีแล้วก็พระเกจินะครับหลวงปู่ทวดก็มีหลวงปู่ทิม
ใส่เลยครับใส่เลย
นะครับด้านบนมีให้บูชา มือเดียวนะพ่อตี จอห์นดีแลนนะฮะมือเดียวนะห้ามเกินนะ ถ้าใครมือเล็กๆจะคว้าพระนี่ผมแนะนำผมมีคนมือใหญ่ๆคนหนึ่ง นะฮะแจ็คฮะ แจ็คปีพาดเนี่ยมันควักอะไรไม่ต้องกลัวเต็มไม้เต็มมือแน่นอน นะ มีอะไรปรึกษาแจ็คนะฮะ
โอ้เจ๊หมวยก็มาเอาผ้าน้ำเขาด้วยเหรอเนี่ย
ใครที่จะควักไอ้ผู้หญิงตัวเล็กๆเมื่อกี้ที่เขามือเล็กๆเดี๋ยวเรียกพี่แจ็คได้
เจ๊หมวยเอาผ้าน้ำเขาด้วย
พี่แจ็คมาล้วงได้เลยเดี๋ยวให้พี่แจ็คล้วงได้ มือใหญ่ๆเอาคว้าแล้วนับเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หมดแล้วพอดีแล้วคนสุดท้าย
สิบเก้าครึ่งเหมือนเดิม
หมดแล้วนะ
กองซูมกองซูมพี่ตีกองซูมห้าร้อยยังมีไหมคะ
เมย์มาทางนี้เลย
มาทางพี่ตี
เอาละ
ขาวเลยค่ะ
เดินออกเลยนะครับที่เอาถุงมาใส่เมื่อกี้ถุงกระสอบมาใส่เมื่อกี้นะครับท่านระวัง ระวังนะฮะ ระวังเดินสะดุดเพราะว่าถุงกระสอบจะทับนะฮะ
โอ้โซ่หน่อยโซ่หน่อย
ทำเลยครับผมคุณนะคะ
หมดลังแล้วหนึ่งลังนะฮะ แต่ก็ยังมีที่คอพี่ใหญ่นะฮะถ้าหมดจริงๆมาเอาที่คอไปเลย พี่ใหญ่ใส่อยู่ที่คอนะครับ ถอดให้เลยถ้าหมดจริงๆไม่พอนะ วันนี้ให้จริงๆนะฮะวันนี้ให้จริงๆพี่ใส่หลวงพ่อปานด้วยนะผู้หญิงคนนี้
ทางนี้
มานี่ ดูดู
ทำให้เองใช่ไหมคะ
ที่ไหนเนี่ย
ได้ค่ะ
ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนเดินจากที่ไหนมา
ทางนี้ ทางนี้ขอทางนี้
โชคดีครับโชคดี
ครับพี่ใหญ่แจกพระ ครับห้า ใครมาใครได้
ครับ
เบอร์ค่ะ
เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับ ถ้ายังไม่กลับก็เข้าสวนน้ำก่อนนะครับ ด้านในมีสวนสนุกมีร้านอาหารกินข้าวนะฮะร้านน้ำเครื่องดื่มนะ ที่อะไรวะเนี่ย ยังไม่กลับอีกเนี่ยที่อำนาจเหรอ
เกียร์วิ รัชชะนะคะ
เออเจ็ดสิบกว่าแล้วไปนั่งพักเหนื่อยมาเมื่อกี้
หนูหนูชื่อว่าดีนะคะ
ได้แล้วกลับบ้านนะ
อ่า
เอ้าปีภาพมาลุกเร็ว นิพนธ์นำทีมมา
อะไรนะคะ วิรัตนะคะวิรัตวอวอแหวนอะไรอีรอเรือไหมคะ
เอาปีภาพไปรับพระเร็วมาทางนี้มาทางนี้มา